สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยวันนี้ผมพาทุกท่านมา ดู ต้นไม้รูปหัวใจครับ ที่อำเภอ เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ นี่ที่ต้นไม้รูปหัวใจชำระค่าบำรุงสถานที่ท่านละ10 บาทเด็กเล็กอนุบาลเข้าฟรีครับ ตรงนี้ จ่ายไปแล้ว ครับจ่ายแล้วครับ นี่ครับ ครับขอบคุณครับนี่บรรยากาศ อ๋อมีไก่แจ้3 ตัว นี่ครับ บรรยากาศข้างใน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ ชมบรรยากาศข้างในกัน เดินเข้าไป มี ร้านอาหารร้านกาแฟสด โอ้ ต้นไม้รูปหัวใจแลนด์มาร์ครักไทย บ้าน สวนชมวิว อ๋อนี่เป็นบ้านพักครับ อ๋อ อันนี้บรรยากาศ โอ้วิวสวยครับ นั่นครับ วิว นี่ครับต้นไม้รูปหัวใจตัดเป็นรูปหัวใจ วิว นั่นก็ตัดเป็นรูปหัวใจเหมือนกัน จุดชมวิว ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมพาทุกท่านขึ้นไปข้างบนครับไปชม วิว อำเภอเนินมะปราง เดินไปแล้วครับเดินลงไป นี่ผักเสี้ยนผี
กล้องมันเปิดแฟลชอยู่เนี่ย ปิดให้ด้วย
ขึ้นต้นไม้ รูปหัวใจได้ไม่เกิน7 คน ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เดินขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาทำไม
ขึ้นมาข้างบน
มันเป็นขวดน้ำอ่ะ
ห้ามทิ้งขยะนะลูกเขาบอกปรับ2,000นะ
นี่บรรยากาศ รักไทยเนินมะปราง
มาเอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง ก็ฉันจะลากไปแกจับตรงนี้
ขึ้นมาข้างบนครับเนิน วิว
กระโดดลงมาพี่ ก็ฉันจะลากให้แก
อ๋อมาแล้วครับโอ้โห
นี่ไงเดีย
มองเข้าไปข้าง
ห้ามห้ามห้ามเพราะนี่นะเว้ย
ใน ว่าไงคนสวย
ค่อยๆจับไว้จับไว้ โอ้แม่จะถ่ายรูปเป็นลูก
อย่าแกว่งนะ
จับนะจับนะพี่จับนะจับนะ
อ๋อดู
ถ่ายรูปให้เดียหน่อยป้ามาถ่ายรูปให้เดียหน่อย
มาข้างบน วิว นั้นด้านหนึ่ง นี้ลงแล้วครับ โอ้ฝั่งนู้นก็มี
หนูรับฝากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วเนี่ย
ทางลง เราเดินลงแล้วครับ
ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ตอนลงนี่พอเลย
เฮ้ยไม่เท่าไหร่นะเสียวน้อยแค่นี้ไม่ได้
คนสรรหาสร้างนะ
ไปด้วยน่ะ
อันนี้มันมีที่ขึ้น พี่เดียมาด้วยเอาไปไหนพี่ไหน
ด้านนู้นอีกด้านหนึ่ง
คืนนี้สวยใหญ่เลยอ่ะ อันนี้กระโหลกไอ้แผ่นหนูไปไหน อะไรของหนูอ่ะ ของหนูหวานเอาไปเหรอ อ่ะแล้วของหวานอ่ะ
เราจะขึ้นที่นี่อีกครับ ด้านล่าง เดินขึ้น
พี่หวานลงอยู่อ่ะเดี๋ยวเราพี่หวานลงก่อนพี่หวานค่อยๆลงลูก สุดรับพี่หน่อยลง
ขึ้นมาชั้นหนึ่งตรงนี้ โอ้สูงครับ
ขึ้นน่ะไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือลงเนี่ยแหละ รู้สึกใส่กระโปรงมาได้ไหม เออ ก็ไม่คิดว่าต้องมาขึ้นไปแบบนี้ปะ
สวยบ้างบน
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นกัน
แล้ว
เหนื่อยเอานั่ง
ขึ้นบนนี้เลยลูก
นี่สุดแล้ว สุดแล้วกลัวขาสั่นกันแบบพับเดินขึ้นมา
วิวข้างบน
ขอลงไปได้ไหมเดี๋ยวรอลงพบป้า
รู้สึก panic รู้สึก panic
เป็นอะไรของมึงหลายตูน
รู้สึกเป็น panic เอ้ยหยุดท่าอื่นนอกจาก2 นิ้วได้ไหม
ไม่กลัวระวังหัว
รู้สึก panic
อ่ะไปงั้นก็ลงไป ไปสนิทก็ลง
ถ่ายรูปไหม
ก็อยากถ่ายถ้าแพนิค
ก็ถ่ายสิ panic คือ
เดินลงแล้วครับ
คือตอนมันขึ้นยังไง เออไม่ก็ตอนขึ้นมันมองบนไงตอนลงมันต้องมองล่างนะ
เอามา พี่ลีมา ไปไปพี่ลี
อ่ะ
โอ้ย
ใช่ มันก็เหนือดีกว่า ไปหาข้าวกินกันเดี๋ยวค่อยเป็นสถานีต่อไป
ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาชม ต้นไม้รูปหัวใจที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ